ด้วยแล้วก็ได้มาสอนน้องสอนเนนด้วยค่ะ
น้องเนน ก็ ผมว่าพวกเราทุกคนคือรู้สึกดีมากๆเลยครับผมแล้วก็น้องเนนคือน่ารักทุกคนมากๆ แล้วก็พยายามเรียนรู้มากๆอ่ามันก็ทำให้พวกเรามีความสุขตอนสอนใช่
ค่ะคุณครูในเรื่องแล้วมาเป็นครูตัวจริงยังไหมคะคุณหนูพุก
ก็ตอนแรกที่เราถ่ายละครกันเป็นครูหนูพุกกับครูแจ็คไม่ไม่เคยได้มีโอกาสเป็นครูในชีวิตจริงเลย ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้สอนทุกคนจริงๆ แล้วก็เห็นว่าน้องเนนทุกคนเขาตั้งใจแล้วก็สนุกกับมันมากๆ มันทำให้แบบพวกเราแบบใจฟูอ่ะเราก็เลยแบบยินดีแล้วก็ happy มากๆกับการสอนในวันนี้ค่ะ
แต่แต่ครูแจ็คไม่ได้เป็นครู
มีครูหนูน้อยด้วยนะ
มีครูหนูน้อยด้วย
พละ
ใช่
แต่แต่ครูแจ็คไม่ได้เป็นครูพละนะรอบนี้
ใช่ครับเพราะว่าน้องเนนก็ต้องแบบเอิ่มค่อนข้างสำรวมนิดนึงแล้วเราก็
ใช่
มีแบบ warm up ไม่มี
มี warm ไม่มีครับ
ไม่มี
เอาจริงๆคนที่เกรงกว่าน่าจะเป็นพวกเราน้องน้อง
ใช
ใช่จริงครับเป็นเรื่องจริงครับ
เนน่ดูน้องเนน relax กันมาก
เล่นละครมาหลายเรื่องนะคะ ก็รับบทเป็นครูมาหลายเรื่อง อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้สอนสามเณร รู้สึกเกรงกว่า
ต้องถามผู้จัดละค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้แช่มชื่น
แช่มชื่นครับมีความสุขแล้วก็ได้เห็นแบบ น้องเนนหลายหลายรูปมากที่แบบเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็แบบ
ใช่
นี่
แล้วก็เออ ชื่นใจอะครับที่ที่ที่เห็น บุคลากรต่อไปที่ที่เก่งเก่งอย่างนี้ฮะแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนด้วยที่มาวันนี้
นี่แก๊งคุณครูเลยเนาะ
ถามความตั้งใจหน่อยพี่นกค่ะวันนี้
เราเป็นแก๊งคุณครูอะ
วันนี้ทำไมถึงมาเป็นกิจกรรมสอนเนรแล้วก็ทำบุญด้วยคะวันนี้
ก็จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเป็นภาษาอังกฤษด้วยเทศน่าจะถนัดก็เลย
นี่
นี่
ก็เลยส่ง เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ที่เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเทศน่าจะทำได้ดี
จริงค่ะ
ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับทำได้
ทำได้ดีแท้ทำได้ดีค่ะวันนี้
เมื่อกี้น้องเนนก็สอนภาษาไทยเทศด้วย
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเนนให้ผมสะกดคำว่าจักรยาน
ใช่ ใช่
สะกดไม่ถูกครับ
น้องเนนหรือพี่นกชาย
พี่พี่นกชัย
สรุปใครสอนใครคะ
เราสอนกันครับ
อ่า
สอนกันและกันเป็น
Give and take นะ
trade give and take ครับผมก็คืออืม ใช่ไปไปไปต่อต่อยังไงดี
ไม่ จริงๆเทพเป็นชีวิตจริงก็คือสอนด้วยไหมคะแบบว่า
ครับผมจริงๆผมเป็นเป็นเอ่อไม่อยากจะใช้คำว่าคุณครูเลยนะ <laughs> แต่แต่คือสอนภาษาอังกฤษเอ่อผมกับเพื่อนๆเราไปสมัครที่มันมันจะมีโรงเรียนแถวเอ่อมหาลัยผม เอ่อแถวเอ่อใช่ครับแล้วก็เป็นแบบว่าโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ
อืม
แบบว่าสอบ ไอ เอล สอบ เอส เอ ที อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งผมก็ รู้สึกว่าโอเคผมแบบถนัดภาษานี้อยู่แล้วเราก็แบบได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นที่อาจจะไม่ใช่ภาษาแรกของเขาผมก็อยากจะทำอ่าตามนั้นนะครับก็ได้ใช้ทักษะที่เคยใช้มาก่อนในในวันนี้ครับผม
เป็นเป็น feel เป็น volunteer เหรอคะ
น่ารักมาก
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทุกวันนี้ก็สอนไหม
วันวันนี้ก็สอนอยู่ครับสอนอยู่ผมสอนคลาสหนึ่งมีห้าคน นักเรียนห้าคนแล้วก็สอนอาทิตย์ละสองครั้งครั้งละสองชั่วโมงใช่
ฟรีเลยเหรอ
สอนอยู่
สอนฟรี
มันก็จะเป็นคอร์สตามนั้น
ไม่ใช่เก็บตังค์เขาหรือเปล่า
แต่ตอนนี้คุณครู
ครับครับครับ
อ๋อ
แต่ว่า
เราโอ้โหเห็น
อุ้ยขอโทษ ขอโทษลูก
ไม่เป็นไรครับ
ครูเป็นพระเอกดังแล้วยังไปสอนอยู่นะคะตอนนี้
ใช่ครับคือจริง ๆ แล้วตอนที่ผมสมัครอ่ะเอิ่มละครยังไม่ได้ on ผมก็คือแบบอยากจะสมัครคืออยากจะหาอะไรทำกับเพื่อนๆเนาะแล้วพอละคร on ไปปุ๊บผมก็ถึงประมาณกลางของคอร์สหน้าสีหน้าของนักเรียนก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนไปว่าแบบเอ๊ะครูคนนี้เหมือนแบบคุ้นๆจากไหนไม่รู้ เอิ่มใช่ครับแล้วตอนนี้ก็รู้หมดแล้วครับว่ามาทำงานในวงการด้วยครับ
แล้วเขาแล้วนักเรียนได้ติดตามผลงานตรงนั้นบ้างไหมคะ
ครับผมได้ได้ได้ส่งรูปแซวมาเรียบร้อยแล้วครับผม ใช่
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็มีความสุขกันมากมาย
มีความสุขมากๆใช่ครับ
ค่ะแล้วก็พูดถึงละครนิดนึงหน่อยค่ะพี่นก feedback เป็นไงบ้างคะแบบ เหลือสิบตอนแล้วตอนนี้เออ feedback กำลังใจเป็นไงบ้างเอ่ยคะแบบเรตติ้งดีอะไรเงี้ย
ครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีแบบดีดีมากด้วยกระแสด้วยติดเทรนด์ด้วยอะไรก็ตามแต่เลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็เหนื่อยไปด้วยกันนะครับ พอเห็น ผลตอบรับออกมาดีทุกคนก็ดีใจครับ ครับ
อ่ะพระนางหนูพุกคนจักแล้วครูแจ็คเนี่ยรักสามเศร้าเราสองคน
รู้สึกยังไงบ้างครับ ดีมากๆครับดีมาก
รู้สึกดีค่ะ คือเห็นกระแสตอบรับที่แบบเขาแบบ ชื่นชอบแล้วก็เหมือนแบบว่าช่วยกันปั่นแท็กเทรนใน X อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็เหมือนแบบพอไปข้างนอกก็จะมีคนทักนะว่าแบบเป็นคุณครูหนูพุกติดตามอยู่นะอะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจดีใจมากๆค่ะ
ๆใช่แล้วจริง ๆ เรื่องเราก็ คือตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเริ่มเข้มข้นขึ้น แล้วตอนนี้มีมีกระแสแบบถือว่าดีมากๆอยู่แล้ว แล้วพอเรื่องมันเข้มข้นไปกว่านี้อีก ผมมั่นใจว่า เอ่อการตอบรับมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมใช่
อืม
ค่ะกอฟก็
จริงต้องครับ
ดีใจเนาะ
ดีใจครับขอบคุณจริงๆขอบคุณแฟนๆทุกคนเพราะว่าล่าสุดเราเหมือนได้มีไปโอกาสได้ไปเจอแฟนๆเนาะเอาขนมหม้อตาลไปแจกแล้วมันเป็นเป็น
ใช่
feeling ที่ดีมากในวันนั้นครับทุกคนเฮฮาสนุกแบบเป็นกิจกรรมเป็นบรรยากาศที่เติมพลังให้พวกเรานักแสดงทุกคนด้วยก็แบบ
ใช่
ฝากขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนครับ
เตยเตยกับปั้นนะคะ แฟนๆจำได้ไหมเอ่ยคะแบบว่าไป
ครับผม ก็ เท่าที่ไปดูใน X ก็รู้สึกว่าจะโดนด่าเยอะมากเลย
ใช่
ในไลฟ์ในไลฟ์
เป็นสิ่งดีครับ
เขาเชื่อไงเขาเชื่อเขาอินกับละคร
เราเชื่อในตัวละครเราใช่
แล้วจริงๆพี่ปั้นเป็นอย่างนั้นไหมครับ
เรา
โอ้ยไม่เลยครับ
ไม่จริงๆตัวจริงก็คือมาสอนอย่างนี้แหละมาสอน
ใช
ใช่น่าร
นักเรียนเป็นคนนอับ
่
ก
น้อมเรียบร้อย
วันนี้ขายขายพี่ขายขายพี่หนูใหญ่ใหญ่เลย
เตยละคะเตย
ครับผม
ค่ะก็แต่ก็โอ้ยรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบเออได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วมันเหมือนอยู่เป็น
เออ
family กันจริงๆแบบว่าเรายังพูดคุยกันเรายังถามไถ่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าจากในจอกับนอกจอก็คือเราก็ เหมือนเหมือนเลยอ่ะแบบเป็นครอบครัว
ค่ะพี่ใหม่ล่ะคะพี่ใหม่เป็นไงเรื่องนี้กลมกล่อมไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวพอช่วงต่อไปนี้จะเป็นดราม่าเยอะมากเลยค่ะโดยเฉพาะแบบว่าโอเคเป็นเรื่องของเอ่อความรักหนุ่มสาวก็มีแต่ก็อยากโชว์ใน part ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆโอเคถึงเราจะเป็นครูนะเราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแต่มันไม่ง่ายเลยที่เราจะทำให้ลูกของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาอยู่ในในร่องในรอยได้เลยค่ะก็พยายามที่จะ present เรื่องราวแบบนี้แล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนดูด้วยนะคะก็เรื่องในตอนช่วงต่อๆไปในใหม่บอกว่าจะสนุกมากมากๆเลยอยากให้ติดตาม
ปั้น ปั้นจะมีโอกาสเป็นคนดีไหม
อุบไว้ก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
มาขนาดนี้แล้ว
ต้องให้สุดหมายถึงดีให้สุด
เฮ้ย
ถามถามคู่ ship ก่อนอ่ะความจิ้นของเราเป็นไงคะเมื่อวานไปงานก็คือแบบ
อ่ะเขาถามเราพี่เจ้า
ไม่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้อันนี้เราเรือผี
อ่ะเป็นไงบ้างคะความความจิ้นความ ship หลังจากนี้สิบตอนที่เหลือขายของหน่อย
สิบตอนที่เหลือค่ะ
ก็จะตัวโรนจักรก็จะยิ่งขยันจีบขึ้นมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะมี moment น่ารักน่ารักระหว่างรณจักรกับหนูพุกไปเรื่อยๆครับผมแล้ว
ใช
คุณ
่
ก็
จะทำคะแนนตัวเองลบอีกไหมครับ
ตอนนี้ติดลบอีกแล้วครับเอ่อตอนที่แล้วคือพยายามบวกให้ตัวเองประมาณศูนย์ให้มันแบบถึงศูนย์เนาะ
ใช
ตอนนี้ก็ติดลบอีกแล้ว
่
แล้วเดี๋ยวตอนตอน
ตอนต่อไป
เอ่อตอนต่อไปก็จะมีโอกาสเพิ่มแต้มแน่ๆครับผม
ใช
นี่่มั่นใจ
อะไรนะครับ
ตัดกุหลาบไปเรื่อย
ตอนนี้เหมือนกุหลาบจะไม่มีแล้วครับในสวนผมอะเหมือนมันโดนตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
กำปุ๋ยไปให้เขา
ต้องต้องไม่ต้องไม่ปลูกใหม่
เออ
เออผลไม้แช่อิ่มมีเรื่อยๆแต่กุหลาบหมดสวนแล้ว
ผมมี
ๆดูถ้าชีวิตจริงหนูพุกในเรื่องอ้วนไปหมดแล้ว
หนูพุกก็เลยต้องวิ่งทุกวันวันละห้ากิโลเพราะว่าเนี่ยได้มะขามแช่อิ่มได้ดอก
กินขนม
อืม
กุหลาบได้เค้กอะไรอย่างงี้
หมูปิ้งอีก
หมูปิ้ง
เรากินดอกกุหลาบเหรออ๋อ
ไม่ใช่ ส่วนส่วนปมส่วนปมในเรื่องมันจะคลี่คลายไงบ้างคะแบบใด
ก็หลังจากนี้ก็คืออ่านอกจากจะมีปมด้าน part ความรักเดี๋ยวจะมีแอนนี่กับครูแจ็คด้วยค่ะแล้วก็มี
อืม แจ็คอีก
part ครอบครัวของหนูพุกทั้งตัวพลึกเองทั้งการตามหาแม่แล้วก็จะมี part ของตำรวจด้วยที่จะเข้มข้นขึ้นก็คือจะมีคดียาเสพติดเพิ่มเข้ามาคือเรื่องราวตอนนี้มันจะขมวดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะคะมันจะแบบ
เรื่องราว ต้องอุบอุบไว้
สนุกมากแน่ๆ
ๆอ่ะพี่นกฝากนะครับคาดหวังเรตติ้งตอนจบเท่าไหร่ดีคะ
อุ้ย
ถามไว้ก่อนเผื่อเผื่อ
เก้า
ก็ต้องก็ต้องอยู่ที่ คนดูจะเมตตาครับ
เอ้ย
อยากให้คนดูดูกันเยอะๆครับ เพราะว่าอย่างที่พี่ใหม่บอกอย่างที่อุ้มบอกหรือทุกคนบอกคือ มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเรื่องราวมากขึ้น แล้วก็มันไม่ใช่รักกันอย่างเดียว มันมีอุปสรรคด้วยในระหว่างทาง แล้วก็ยังมีคู่ ที่เป็น comedy อยู่ มีครบครับมีครบ
ก็ฝากติดตามหน่อยพี่นกวันเวลา
แล้ว ก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับ ใจพิสุทธิ์ครับฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีใครคุยอะไรกับพี่เนี่ย
ขอขอ insert พออยู่ในวันเรา